เทพพยากรณ์พูดว่า ดูนก ดูนกนั่น ณ จุดจุดหนึ่งมีโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อสอนมัน โปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อดูแลต้นไม้ ดูแลลมพระอาทิตย์ขึ้นและตก มันมีโปรแกรมที่ใช้กันอยู่ที่นี่ แต่ละอันทำหน้าที่ในสิ่งที่กำหนดให้ทำ โดยไม่เห็นตัวด้วย คุณไม่รู้ว่ามันมีอยู่ด้วยซ้ำ หมายถึงในโลกนี้หรือในจักรวาลนี้มีสิ่งที่ดูแลสัตว์ ดูแลต้นไม้ใบหญ้า ดูแลสภาพอากาศ ดูแลดวงดาวต่างๆให้โคจรกันอยู่ ทุกๆสิ่งล้วนแต่มีผู้ควบคุม เทพพยากรณ์บอกว่า แต่อีกอันหนึ่งนั้นคุณได้ยินได้ฟังตลอดเวลา คุณเคยได้ยิน ทุกครั้งที่คุณได้ยิน ใครที่บอกว่าเขาเห็นปีศาจหรือเทพ ทุกเรื่องราวที่คุณได้ฟังเรื่องค้างคาวผีมนุษย์หมาป่า หรือเอเลี่ยน คือระบบที่เลียนแบบโปรแกรมที่ทำอะไร อย่างที่ไม่สมควรจะทำนั่นแหละ หมายถึงยังมีมิติอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับภูตผีปีศาจหรือมนุษย์ต่างดาว เป็นมิติที่อยู่ซ้อนกันในโลกนี้ ซึ่งวิญญาณพวกนี้มักจะชอบหนีออกจากมิติที่ตนเองอยู่ ไม่ชอบเป็นไปตามระบบ จึงต้องให้พวกเขาทำหน้าที่ดูแลระบบต่างๆพวกนี้แทน เช่นพญาครุฑทำหน้าที่ดูแลลม พญานาคทำหน้าที่ดูแลน้ำ เทพพยากรณ์บอกอีกว่า แต่แท้จริงโปรแกรมเลือกลี้ภัยเมื่อมันเผชิญกับการลบทิ้ง เพราะอาจมีอะไรพัง หรือโปรแกรมที่ดีกว่าถูกสร้างขึ้นมาทดแทนมันเกิดขึ้นเสมอ และเมื่อเกิดขึ้นโปรแกรมอาจเลือกซ่อนอยู่แถวๆนี้ หรือกลับไปที่แหล่งกำเนิดของมัน เมนเฟรม ของเครื่องคือสิ่งที่คุณต้องไป หมายถึงเมนเฟรมคือระบบที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อใช้เป็นแหล่งข้อมูลในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น หากต้องการรู้ว่าอนาคตของคนนั้นคนคนนี้ในเรื่องนี้จะเป็นเช่นไร ก็สามารถผ่านประตูมิติโดยการเข้าฌานเพื่อไปดูอนาคตได้เลย ถ้าหากผู้ที่ควบคุมระบบในเมนเฟรมเห็นว่าบุคคลนี้จะต้องตายภายในเจ็ดวัน ก็คือการเสี่ยงต่อการถูกลบทิ้ง ก็อาจจะมีการแก้ไขให้เพื่อที่จะไม่ต้องตายภายในเจ็ดวัน และเมนเฟรมยังบันทึกเรื่องราวต่างๆของโลกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอีกด้วย ผมเคยบอกไปแล้วในหลายๆคลิปว่าชีวิตของคนเรา มันเหมือนมีหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เราเกิดมาปุ๊บมันก็เขียนชีวิตเราตั้งแต่เกิดไปจนถึงวันที่เราตาย ทุกวันนี้เราทำได้เพียงแค่แสดงละครตามหนังสือตามบทที่ได้เขียนไว้ให้ นีโอตอบว่า ไม่ผมทำไม่ได้ ไม่ทำเทพพยากรณ์บอกว่า แต่คุณต้องทำเพราะคุณคือผู้ปลดปล่อย นีโอถามว่าถ้าผมไม่ทำล่ะ เกิดอะไรขึ้นถ้าผมล้มเหลว เทพพยากรณ์บอกว่าไซออนก็จะพังพินาศและเทพพยากรณ์ก็บอกว่าหมดเวลาแล้ว ฉันฟังฉันนะนีโอ คุณช่วยไซออนได้ การที่คุณจะเข้าไปที่เมนเฟรมคุณต้องมีช่างทำกุญแจ ในตอนนี้ช่างทำกุญแจถูกจองจำไว้จากโปรแกรมอันตรายที่มีชื่อว่ามิโลวินเจียน เทพพยากรณ์ยื่นที่อยู่และเวลาที่ มิโลวินเจียน จะอยู่ และบอกนีโอว่าให้ไปตรงเวลานะโชคดีพ่อหนุ่ม